สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ SQL นะครับสำหรับการ delete หรือว่าการลบข้อมูลออกจาก table นะครับหรือว่าออกจากตารางนะครับในที่นี้ครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับวิดีโอ training ชุดที่จะทำการศึกษาภาษา SQL นะครับเพียงอย่างเดียวเพื่อใช้ในการ query กับ Database นะครับ MySQL อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็จะเป็นภาคต่อของ Video Training Server Side Script นะครับเราจะเรียนรู้ในเรื่องของ กระบวนการนะครับในการที่เราจะออกแบบระบบฐานข้อมูลนะครับหรือว่า Design Database นะครับทำความรู้จักกับองค์ประกอบต่างๆของฐานข้อมูลอย่างละเอียดนะครับเพื่อที่จะประยุกต์แล้วก็ในการออกแบบพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้วยตัวเองได้นะครับโดยที่เราจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของ entity นะครับ attribute relation นะครับการสร้าง relation ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างตารางหลายๆตารางนะครับหรือว่าระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับการกำหนดวัตถุประสงค์นะครับในการออกแบบฐานข้อมูล การกำหนดนะครับว่าเราต้องการตารางอะไรบ้างใน Database นะครับเพื่อระบบงานนั้น การกำหนดนะครับว่าในแต่ละตารางนั้นจะประกอบไปด้วยในส่วนของ field อะไรนะครับ field ใดที่จะทำหน้าที่เป็น primary key field ใดที่จะเป็น field สำรองนะครับสำหรับการเชื่อมต่อตารางแต่ละตาราง การทำในส่วนของ normalize นะครับเพื่อทำให้ตารางต่างๆ นั้นสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ การกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตารางต่างๆ ใน Database รวมทั้งในเรื่องของนะครับการใช้งาน SQL นะครับ ขั้น Advanced นะครับซึ่งก็จะเป็นการ query ข้อมูลได้ทุกรูปแบบนะครับ รวมทั้งภาษา SQL ครับยังประยุกต์ใช้งานกับ Database ได้หลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ MySQL ซึ่งทำงานร่วมกับภาษา PHP นะครับ ภาษา SQL ซึ่งทำงานภายใน ASP.NET นะครับ ภาษา SQL ซึ่งทำงานในส่วนของ JSP ภาษา SQL ครับซึ่งทำงานในส่วนของการ Query Database นะครับ Microsoft SQL Server นะครับ รวมทั้ง Oracle DB นะครับ ซึ่งก้าวต่อไปของเราครับก็คือการเรียนรู้ภาษา SQL เพื่อที่จะทำการ ประมวลผลหรือว่า Query ฐานข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง สำหรับขั้นตอนนี้ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของการ insert ข้อมูลนะครับเข้าไปเก็บในตารางภายใน Database MySQL นะครับ ตอนนี้ครับผมมีการ insert ข้อมูลลงไปใน table tb member นะครับ ตอนนี้มีจำนวนข้อมูลอยู่ทั้งหมด 5 record นะครับ เราจะทำการทดลองลบข้อมูลนะครับ โดยการใช้คำสั่ง delete ในภาษา SQL นะครับ ซึ่งก็จะมี การทำงานดังนี้ คำสั่ง SQL ครับก็จะมีการเตรียมนะครับการลบข้อมูลออกจาก ตารางนะครับโดยการใช้คำสั่ง delete นะครับ โดยที่ delete ครับก็ต้องการนะครับในส่วนของตารางที่ต้องการจะลบนะครับ ในที่นี้ก็คือ tb member นั่นเองนะครับ รวมทั้งนะครับจะต้องมีการระบุตำแหน่งที่เราจะใช้ในการลบนะครับ ซึ่งก็จะใช้ where ในการช่วยค้นหาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่เราต้องการที่จะลบในที่นี้ก็คือ field id นะครับมีค่าเท่ากับ5นะครับก็จะทำการเข้าไปลบ field id นะครับหมายเลข 5 ภายในตาราง tb member นั่นเองนะครับ query OK ครับก็คือมีการประมวลผลนะครับในส่วนของ ฐานข้อมูลนะครับ บอกว่ามีการลบข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้คำสั่ง select star from tb member นะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลภายในตารางนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับข้อมูลภายใน เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลในตาราง tb member นะครับแถวที่ 5 นั้นถูกลบออกนะครับเหลือเพียงแค่ 4 record หรือว่า 4 แถวนั่นเอง และนี่คือการทำงานครับโดยการใช้คำสั่ง delete เพื่อที่จะลบข้อมูลออกจากตารางนั่นเองครับ ขอบคุณครับ